Artlist dot I O.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ บริษัท พี เอ็น เอ Tech Solution จำกัดนะครับ หรือว่าร้านพังงาไอทีนะครับ เรามีตัวอย่างเคสอีกเคสหนึ่งนะครับ ของทางคุณลูกค้านะครับ ที่มาทำการซ่อมโน้ตบุ๊กนะครับกับทางร้านนะครับ เป็นโน้ตบุ๊ก Acer เนาะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็เมื่อมาที่ร้านเราก็ทำการตรวจเช็คนะครับ แล้วก็ทำการเสนอราคาให้กับคุณลูกค้านะครับ
Music licensing reimagined.
แล้วก็ ทีมช่างของเรานะได้ทำการ test เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ ปรากฏว่าในส่วนของเมนบอร์ดนะครับของโน้ตบุ๊กของลูกค้าครับมันเสียนะครับ ซึ่งโน้ตบุ๊กของลูกค้าเนี่ยหมดประกันแล้วนะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกโน้ตบุ๊กของลูกค้านะครับยังอยู่ในระยะเวลาประกันนะครับ เราก็จะ สามารถที่จะส่งเคลมนะครับ ได้ที่ศูนย์บริการ Acer นะครับ ซึ่งเราเป็น Drop Point ของ Acer นะครับ ก็ เราสามารถส่งเคลมลูกค้าให้ได้นะครับ แต่เนี้ยเครื่อง
Artlist dot I O.
ลูกค้าเนี่ย ใช้งานมายาวนานแล้วนะครับ แล้วก็หมดระยะเวลาประกันไปแล้วนะครับ เลยก็ต้องใช้วิธีการซ่อมในส่วนของเมนบอร์ดนะครับ ตอนนี้ก็เมนบอร์ดของลูกค้าก็อยู่ในมือของผมแล้วนะครับ อันนี้ในส่วนของช่างอีกท่านหนึ่งนะครับได้ทำการแกะเมนบอร์ดนะครับ เอามาให้ผมนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นใบงานเนาะ ใบงานก็จะเป็นในส่วนของ
Music licensing reimagined.
โน้ตบุ๊ก Acer Aspire เอ สี่ห้าศูนย์ แซด นะ ตัวนี้อาการก็คือเปิดไม่ติดเลยนะครับ แล้วก็ทำการตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วว่าเป็นบอร์ดเสีย เดี๋ยวเราจะไปดำเนินการซ่อมเมนบอร์ดกันครับ ครับ และตอนนี้นะครับตัวเมนบอร์ดนะครับก็อยู่ในมือของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมให้ช่างอีกคนหนึ่งเขาแกะมาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเช็คเมนบอร์ดกันอีกครั้งนึงนะครับ อย่างแรกนะครับให้เราปรับแรงดันนะครับไปที่ สิบเก้า โวลต์นะครับ ตามแรงดันการใช้งานของตัว โน้ตบุ๊กปกตินะครับ แล้วก็ทำการจ่ายไฟนะครับ เสียบไปปุ๊บปรากฏว่าขึ้นช็อตนะครับ
Artlist dot I O.
มันเกิดอาการช็อตนะครับ นี่นะครับ เกิดอาการช็อต ห้า เอมป์ นะครับ แสดงว่าเมนบอร์ดมีอาการช็อตนะครับผม เนี่ยครับ อ่า เดี๋ยวเรา มาทดสอบกันเลยนะครับอย่างแรกนะครับให้เราทำการถ้าเกิดเป็นกรณีช็อตแบบนี้นะครับ
Artlist dot I O.
มีการกินกระแสสูงนะครับ มีความเป็นไปได้ว่าเกิดอาการช็อตบนตัวแผงเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ แต่เราไม่รู้จุดไหนเนาะ ดูใกล้ๆครับ เห็นไหมครับ พอเรา นี่นะครับ พอเราจ่ายไฟไปปุ๊บนะครับ มันจะเกิดความร้อนขึ้นมาอย่างอย่างในภาพเลยเห็นไหมครับ นี่ เกิดเป็นจุดสีแดงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ
Music licensing reimagined.
ก็ตรงนี้เรานิ้วจี้ๆดู โอเค ประมาณนี้ โอเค ตรงนี้นะ ก็มีความเป็นไปได้นะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ทำการเช็คดูนะครับ ปรับนะครับ ลองเช็ค ปรากฏว่า เอ้ย จุดนี้มันช็อตอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบนะครับ เอาตัว
Artlist dot I O.
การเปลี่ยนครับและตอนนี้นะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนนะครับตัวเม็ด C ของเรานะครับ
Music licensing reimagined.
ใบใหม่นะครับบนเมนบอร์ดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบเปลี่ยนไปเลยนะครับ ครับและตอนนี้นะครับเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัวเครื่องนะครับสามารถกลับมาทำงานได้ตามปกตินะครับ มีไฟ power ติดนะครับ กินกระแสที่ประมาณ แปดร้อยแปดสิบ
Artlist dot i o.
มิลลิแอมป์เนาะที่ สิบเก้า โวลต์ แล้วก็ต่อกับจอปุ๊บก็ขึ้นสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะให้ช่างนะครับไปทำการประกอบลงโน้ตบุ๊กนะครับของลูกค้านะครับ เดี๋ยวก็โน้ตบุ๊กก็จะสามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ
Artlist dot i o.
มีความต้องการที่จะซ่อมอุปกรณ์โน้ตบุ๊กนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ที่บริษัท พี เอ็น เอ Tech Solution จำกัดของเรานะครับ หรือว่าหน้าร้านของเราก็จะชื่อว่าร้านพังงาไอทีนะครับ หรือโทรหาคุณนิดก็ได้นะครับ เบอร์โทรก็จะเป็น ศูนย์ แปด แปด เจ็ด หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ เอ่อสำหรับคลิปวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เผื่อว่าจะมีความรู้ให้กับใครหลายๆคนนะครับในการตรวจเช็คโน้ตบุ๊กครับ
Music licensing reimagined.
สวัสดีครับ
Artlist dot i o.